ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณจะชนะอุปสรรคนะคะ และจะมีคนคอย support คุณ พลังงานของคุณจะได้รับการอัปเกรดและได้รับการ ฉุดหรือแบบช่วยยกระดับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถสติปัญญา หรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณสนใจหรือฝักใฝ่ในเรื่องการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ หรือการ shift ตัวเองไปสู่มิติที่ ห้า นะคะ ช่วงเวลาเนี้ยคุณเปลี่ยนแปลงแล้วนะ คุณเปลี่ยนแปลงแล้วตั้งแต่ปลายปียันมาต้นปีนี้นะ แล้วก็กลายเป็นว่าคุณจะเริ่มจริงจังกับสิ่งที่คุณจะไปข้างหน้าเนี่ยมากขึ้น ถ้าคุณสนใจด้าน spiritual คุณกำลัง ตื่นรู้และคุณอยากจะเติบโตอยากจะเข้าใจในเรื่องของ spiritual เนี่ย คุณจะเป็นตัวเอเลยนะคะ ที่จะ เข้าใจโซลของคุณว่ามาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อทำอะไร คุณจะพบเจอกับ เส้นทางทางด้านจิตวิญญาณของคุณที่ อ๋อ ฉันไม่ได้ลงมาเกิดเพียงเพื่อที่จะ เรียนหนังสือทำงานดูแลครอบครัว ใดๆเท่านี้มันมีอย่างอื่นอีก ฉันมีกิฟต์ของฉันที่จะเอามาใช้ในช่วงเวลานี้ในชีวิตนี้อีก และฉันเริ่มเห็นแล้วว่ากิฟต์ของฉันที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดมันมีอะไร แล้วคุณก็เริ่มจะมาฝึกฝนฝึกปรือ และคุณก็จะมีครูที่ถูก โฉลกถูกต้องกับจิตวิญญาณหรือเส้นทางของคุณนะคะ คนที่ไม่ใช่จะถูกดีดออกนะคะ คนที่ใช่จะเข้ามา และคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง ว่า อะไรสำหรับคุณอะไรไม่ใช่นะคะ